HomePro สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HomePro ShopNow ช็อปเลย
วันนี้
วันนี้ค่ะพี่จู
อากาศ
ร้อนมาก
ร้อนมาก อยู่คนเดียวเปิดแอร์ก็ไม่ได้เปลืองไฟทั้งที่อยากจะเปิดอ่ะ
เปลืองไฟ ใช่ ทั้งที่
เพราะฉะนั้น
ทั้งที่เรารัก
เรา เรามีตัวช่วยมาให้ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เลยเปิดจ่อตัวได้เลยพี่จูชนชนกันไปเลยให้กระจายความเย็นอยู่ที่เราเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอา ปะทะเข้าตัวเราเลยนะคะเป็นอะไร
ถูกต้องอ่ะ นี่เลยเป็นพัดลมไอเย็นค่ะของ MASTERKOOL รุ่น
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม ไอ เค ศูนย์หก อี เอ็กซ์ นั่นเองสีขาวดีไซน์สวยงามมาก
สวยงามดูหรู
เป็นไซส์เล็กกระทัดรัดมินิแบบนี้เลยประหยัดพื้นที่ในการใช้งานด้วยค่ะพี่จูและที่สำคัญเขาเป็นระบบสัมผัสนะคะวิธีใช้งานของเขาเป็นระบบสัมผัสมีรีโมทคอนโทรลด้วยใช้งานง่ายสะดวกมากๆแล้วก็การกระจายลมของเขานะคะกระจายได้ถึงหกตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ อ่า อือหือ
ถังน้ำจุถึง สี่จุดแปด ลิตรเลยและแต่ละครั้งที่เติมไปใช้งานได้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วก็ที่สำคัญกำลังไฟน้อยมาก
ค่ะ
ห้าสิบ วัตต์เท่านั้นประหยัดไฟมากๆค่ะพี่
โอ้ ใช่ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีระบบ แอนไอออน นะคะ เพื่อปล่อยประจุลบค่ะ
ค่ะ
เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะที่เรามองไม่เห็นนะคะ
ยิ่ง ใช่
แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะกำจัดเชื้อราในอากาศค่ะ ช่วยกำจัดฝุ่นและแบคทีเรียบางชนิดได้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง
นะนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีช่องเติมน้ำนี่สามารถเติมน้ำได้ด้วยนะ
อยู่ด้านบน เติมน้ำนี่เลยน่ารัก
ง่ายๆค่ะเปิดแล้วเติมได้เลยนะคะพร้อมกับตั้งเวลาปิดเครื่องได้สูงสุดถึง
ใช่ค่ะ
เจ็ด ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วยังมีแผ่นนะคะ แผ่นทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ
สุดยอดเลยตัวนี้
เป็นแผ่นชนิดพิเศษนะคะ เพิ่มความทำความเย็นชนิดพิเศษนะคะ
ค่ะ
ปริมาณทำให้ความเย็นเนี่ย
ลดระดับลงใช่ได้สูงสุดถึง
ลดระดับลงนะคะแล้วก็
สิบห้าองศาเลยอ่ะถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจอันนี้สั่งซื้อได้ยังไงคะพี่
สิบห้าองศานะคะ ก็สามารถนะคะหนึ่งนะคะ คลิกลิงก์สั่งซื้อได้เลยค่ะ หรือว่าสองนะคะ สะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นค่ะกับโฮมโปรใกล้บ้านคุณค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นที่การช้อปปิ้งง่ายๆแล้วก็สะดวกสบายมากเลยในยุคนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้น้องกิ๊กกับพี่จูมาฝากเท่านี้อย่าลืมช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ HomePro ShopNow ช็อปเลย